ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week ของ UEFA Champions League ทุกคนหรือว่าการคาดการณ์ของ Player of the Week UCL นะครับก็มีข่าวสารยังไงกันบ้างมาการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก่อนนี้ทุกคนเป็นหน้าตาของการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week European Club Championship ทุกคนหรือว่า UEFA Champions League นะครับ ก็สื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับจูดเบลลิงแฮมมาทุกคนแฮร์รี่เคนนะครับเจ้าคันเซโลอันวาเรสครับทุกคน ก็มีเจเรโรนะครับผมอาคารยี่นะครับทอสซาเดปายผมแล้วก็มีดาวิดรายาและก็เจ้าหนูเฟอร์มินนะครับ ก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดู2ค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างเลยกันนะครับเริ่มที่คนแรกก็คือเจ้าหนูเฟอร์มินจาก FC บาร์เซโลนานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับ และต่อมาคนที่ 2 เป็นดาวิดรายาจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับตำแหน่งของผู้รักษาประตูค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 นะครับมาพร้อมกับไอเทม booster และต่อมาคนที่ 3 เป็นเมมฟิสเดปายจากแอตเลติโกมาดริดนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ และต่อมาคนที่ 4 เป็นเลอันโดรทรอสซาจากปืนใหญ่อาร์เซนอลเช่นกันนะครับ มาตำแหน่งของปีกซ้ายคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ คนต่อมาเป็นมานูเอลอาคานยีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB ทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับสำหรับอาคานยี และคนต่อมาเป็นเจเรโรทุกคนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 นะครับสำหรับเตะจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คนต่อมาเป็นฮูเลียนอันวาเรสนะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายเช่นกันครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 นะครับมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับ และต่อมาเป็นเจ้าคันเซโลจาก FC บาร์เซโลนานะครับตำแหน่งของแบ็คขวาครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับ คนต่อมาเป็นทางฝั่งของแฮร์รี่เคนนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับ ต่อด้วยทางฝั่งของจูดเบลลิงแฮมนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ 99 นะครับปิดท้ายด้วย คิริยันเอ็มปัปเป้นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าอีกแล้วครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week UEFA Champions League นะครับก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ